สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูหลิวอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูหลิวมีคำคล้องจองอีกหนึ่งคำคล้องจองมาฝากกันในหน่วยข้าวมหัศจรรย์นะคะ เดี๋ยวท่องตามคุณครูก่อนนะคะ คำคล้องจอง อาหารจากข้าว อาหารจากข้าว ข้าวหวานนานา ขนมจีนน้ำยา ราดหน้าผัดไทย ลอดช่องหม้อแกง ข้าวเหนียวแดงใส่ไส้ เส้นเล็กเส้นใหญ่ ใช้ข้าวทำเอย ต่อไปนะคะ เด็กๆมาอ่านคำคล้องจองตามคุณครูหลิวธีรวัฒน์กันนะคะ อาหารจากข้าว ข้าวหวานนานา ขนมจีนน้ำยา ราดหน้าผัดไทย ลอดช่องหม้อแกง ข้าวเหนียวแดงใส่ไส้ เส้นเล็กเส้นใหญ่ ใช้ข้าวทำเอย เรามาลองท่องคำคล้องจองอาหารจากข้าวพร้อมๆกันนะคะ อาหารจากข้าว ข้าวหวานนานา ขนมจีนน้ำยา ราดหน้าผัดไทย ลอดช่องหม้อแกง ข้าวเหนียวแดงใส่ไส้ เส้นเล็กเส้นใหญ่ ใช้ข้าวทำเอย ฝากให้เด็กๆนะคะ ไปท่องคำคล้องจองอาหารจากข้าว แล้วเราก็จะได้มาท่องพร้อมๆกันอีกครั้งหนึ่งในช่องนี้นะคะ ถ้ายังไงแล้วเด็กๆนะคะ ติดตามคลิปต่อๆไปของคุณครูด้วยค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ